วันพฤหัสที่ 18 กันยายน 2025 ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ เราฟังพระวจนะของพระเจ้า จากจดหมายนบุญเปาโลถึงทิโมธีนะครับ ที่เปาโลรักแบบลูกชายของตัวเองนะครับ เขียนในระหว่างที่ตัวเองนั้นต้อง อยู่ในเรือนจำและอยู่ในวัยชรา ขณะเดียวกันก็ได้มอบหมายหน้าที่สำคัญให้ทิโมธี ที่เปรียบเสมือนเป็นอาร์คบิชอปนะครับ เป็นผู้นำศาสนาจักร ที่เมืองเอเฟซัส เราจึง มาไตร่ตรองนะครับ และดูชีวิตของ ผู้นำหนุ่มคนนี้ นะครับ ทิโมธีนั้น เป็นคริสตชน หลังจากที่เปาโลได้เดินทางไปประกาศข่าวดีที่เมืองลิสตรา ในเอเชียไมเนอร์นะครับ นั่นเป็นการเดินทางครั้งแรกของเปาโล ขณะที่ แม่และยาย ของทิโมธี ก็ได้อบรมสั่งสอน ทิโมธี ตั้งแต่เด็กนะครับ ให้เรียนรู้พระคัมภีร์ตามแบบอย่างของชาวยิว และเมื่อเปาโลเดินทางไปที่เมืองลิสตราครั้งที่สองนั้น ช่วงนั้นทิโมธีก็ได้ เติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม และสมัคร ที่จะเป็นผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ด้วยความเต็มใจ นะครับ ทิโมธีไม่ลังเลใจเลยนะครับ ในการที่จะเป็นคริสตชน และขอร่วมเดินทางไปกับเปาโลและซีลาส การที่ทิโมธีเต็มใจที่จะเข้าสุนัตนั้น ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเป็นการตัดสินแล้วว่า ผู้ที่เป็นคริสตชนนั้นไม่ต้องเข้าสุนัตแต่ว่า ทิโมธีเต็มใจ ขณะที่เขาอยากจะอุทิศตัวอย่างชัดเจน เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวทิโมธีนั้น เป็นลูกครึ่งนะครับ บิดาเป็นชาวกรีก แม่เป็นชาวยิว นะครับ ซึ่งอาจจะสร้างปัญหาในการเดินทางไปประกาศข่าวดี เพราะว่าในช่วงนั้น ผู้ที่ฟังเทศหลายคน เป็นชาวยิวที่เคร่งครัด ใน ขนบธรรมเนียม ประเพณีของชาวยิว และอาจจะไม่ยอมรับก็ได้ และในที่สุดทิโมธีเองเขาบอกไม่เป็นไรผมไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าแม้เป็น บิดาเป็นกรีกตัวเองลูกครึ่งเป็นกรีก แต่ถ้าพี่น้องต้องการให้เขาเข้าสุนัตแบบยิวเขาก็ยินดี เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอกจากความตึงเครียดเรื่องภูมิหลังเชื้อชาติของทิโมธีแล้ว ทิโมธีก็ต้องต่อสู้กับเรื่องหนึ่งนั่นก็คือนิสัยของตัวเอง คือตัวเองมีนิสัยที่ชอบ เก็บตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้อายมากนะครับ และ มีความ หวั่นไหว เพราะตัวเอง ถูกมองว่าเป็นเพียงเด็กหนุ่มเท่านั้นเอง และน่าเสียดายนะครับที่คนแบบทิโมธีหลายคนมักจะถูกมองข้าม ด้วยเหตุผลเพียงว่า นี่เป็นการเสี่ยงหรือเปล่า ที่จะมอบหน้าที่สำคัญสำคัญ ให้กับเขาเพราะเขาหนุ่มเกินไป แต่เปาโลกลับเห็นศักยภาพ อันยิ่งใหญ่ในตัวทิโมธี โดยพระหรรษทานพระคุณของพระเจ้า และเปาโลก็แสดงความมั่นใจ ด้วยการมอบหมายหน้าที่สำคัญให้กับทิโมธี เปาโลจึงส่งทิโมธีนั้น ไปเป็นตัวแทนของท่าน ที่งานใหญ่ๆเช่นไปที่เมืองโครินธ์ ในช่วงที่โครินธ์กำลังมีปัญหา ที่ตึงเครียดขนาดหนัก แต่ทิโมธีไปก็ประกอบพันธกิจ อย่างเฉลียวฉลาด นะครับ นี่แหละเป็นแบบอย่าง ฉะนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้เนี่ยทำให้พ่อ คิดหลายหลายอย่างทีเดียวนะครับ ในสังคมของเราเนี่ย ปัจจุบันนั้นเป็นสังคมของ เจนรุ่นใหม่ เจน Y เจน Z บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีศักยภาพมากทีเดียวนะครับ เนี่ยปัญหาก็คือ เขาได้รับการถ่ายทอด เรื่องราวของชีวิตนี่อย่างไร เราพ่อไม่ต้องเล่านะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งที่อินโดนีเซีย ทั้งที่เนปาลมันอะไรเกิดขึ้น เนื่องจากบุคคลมีพลังนะครับ Gen Z หรือ Gen Z เนี่ย Gen Y คนรุ่นใหม่นี่มีพลัง แต่เขาต้องการเข็มทิศที่ถูกต้องในชีวิตอยู่เหมือนกัน เราอย่าให้พลังเหล่านี้มัน แค่ว่าสูญหายไป อย่างเรียกว่าไปในทางลบนะครับ เพราะว่าคนรุ่นใหม่นั่นแหละ เขาจะเป็นอนาคต ทั้งฝ่ายศาสนาจักรและก็ฝ่ายบ้านเมือง ฉะนั้นการถ่ายทอดสิ่งที่ดีๆ พื้นฐานในชีวิตเนี่ยสำคัญมาก พ่อเกือบจะมีเรื่องเล่าให้ฟังมากมายทีเดียว เกี่ยวกับประสบการณ์ที่จะได้สนทนากับคนรุ่นใหม่ๆเขาเป็นพวกที่แสวงหานะครับ แสวงหาความจริง แต่ว่าถ้าเกิดข้อมูลป้อนเข้าไปผิดเนี่ยก็จะผิดทั้งชีวิต ฉะนั้นในยุคนี้เนี่ยคนที่สูงวัยเนี่ยก็จะบ่นไม่ได้นะครับว่าทำไมชีวิตคนรุ่นใหม่ถึงกลายเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าการถ่ายทอดวิธีการสื่อสารนั้นบางทีมันอาจจะผิด แล้วก็คนรุ่นเก่าหลายคนก็อย่างที่บอกโดยเฉพาะภาวะการเมืองหน้าเดิมๆยึดติดกับอำนาจ และไม่ยอมปล่อยให้ใครเลย ไม่ยอมทั้งสิ้น ฉะนั้นก็สู้แรงกดดันไม่ไหว ขาดความยุติธรรมในสังคม เอารัดเอาเปรียบ ล้างสมองคน ฉะนั้นเมื่อถึงจุดระเบิดเนี่ยมันจะรับไม่ได้ วันนี้จึงน่าจะเลียนแบบเรื่องราวของที่เปาโลสอนทิโมธีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจดหมายที่เปาโลได้เขียนไปหาทิโมธีทั้งฉบับที่1และฉบับที่2ตอนนั้นเปาโลเป็นผู้ชราภาพนะครับใกล้ถึงวาระสุดท้าย แต่ความปรารถนาที่ยิ่งยวดนะครับที่จะทำภารกิจก็ต้องดำเนินต่อไปไม่อยากให้ความมุ่งมั่นในการประกาศข่าวดีต้องหยุดไปจึงต้องการที่จะถ่ายทอดเรื่องนี้ให้กับคนรุ่นใหม่ เปาโลจึงเขียนจดหมายไปหาทิโมธีที่เปรียบเสมือนเป็นลูกชายหรือเป็นเพื่อนที่ร่วมเดินทางกันมาทนทุกข์ความยากลำบากด้วยกันมาร้องไห้ด้วยกันมาหัวเราะด้วยกันมานะครับและนี่แหละสิ่งเดียวที่เปาโลอยากมอบให้ก็คือให้มีความปิติยินดีในข่าวดีพระวรสารและทุกข์ใจมากนะครับถ้าหากพระวรสารนั้นถูกบิดเบือนและในช่วงที่เปาโลได้แต่งตั้งให้ทิโมธีอยู่ที่เมืองเอเฟซัสนั้นก็มีศัตรูมากมีภัยมากแต่เปาโลก็มั่นใจและต้องการที่จะให้กำลังใจในความหนุ่มในความเรียกว่าสามารถนะครับเพื่อจะได้เจริญชีวิตในสังคมที่ท้าทายวันนี้จึงเป็นข้อคิดที่ล้ำเลิศนะครับเราจึงเห็นจุดแข็งและจุดสำเร็จนะครับเกี่ยวกับตัวทิโมธีนั่นก็คือ เป็นคริสตชนที่เรียกว่าตัดสินใจแน่วแน่ เมื่อได้เห็นการประกาศข่าวดีของเปาโลและอยากจะร่วมอุดมการณ์ นะครับ แล้วตัวเองเป็นคริสตชนที่เป็นแบบอย่างได้รับการยอมรับนับถือจากคนรอบด้าน แล้วก็ตัวทิโมธีนั้น มีความเก่งกาจมากจึงเป็นตัวแทนเปาโลในหลายโอกาส นี่เป็นจุดเด่นนะครับ แต่ส่วนจุดด้อยของทิโมธีนั้นทุกคนมีจุดเด่นและจุดด้อยนะครับ คือ ท่านต้องต่อสู้ กับนิสัยของตัวเองก็คือเป็นคนขี้อายเป็นคนที่ชอบเก็บตัว นะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นในหลายต่อหลายคนคือคนเรามันต้องมีความสมดุลในชีวิตนะครับ ไม่ใช่ว่าหยาบกระด้างก้าวร้าวเกินไปอันนี้ก็มากไป หรือบางคนเก็บตัวเหนียมอายเกินไปไม่ได้ใช้ความสามารถให้ถูกฉะนั้น เราจะสร้างความสมดุล เช่นนี้อย่างไรนะครับ ฉะนั้นทิโมธีนั้นให้ความเคารพ ต่อผู้ใหญ่มากนะ เคารพผู้อาวุโสมากทีเดียว คนในปัจจุบันเราต้องไต่ตองตรงนี้ให้มากนะครับ ว่าคนปัจจุบันนั้นมือแข็งมาก คนรุ่นใหม่อย่าให้ใครเขาตำหนิเอาได้ว่าเราไหว้ใครไม่เป็น เราเรียกว่าอ่อนน้อมไม่เป็น เพราะความยิ่งทรนงเนี่ยแหละมันจะเป็นกับดักที่ทำให้ชีวิตล้มเหลว นี่เรื่องหนึ่งที่เปาโลก็ให้เขาคิดดีนะครับ อย่าปล่อยให้ผู้อื่นดูถูกดูแคลนความหนุ่มแน่นของตัวเอง เราเป็นคนหนุ่มที่มีพลังมีความสามารถ แต่ถ้าเราเดินทางผิดนี่คนเขาก็ดูถูกแหละ แล้วบางทีพ่อเอง เดิมทีก็แอบชื่นชม มีคนรุ่นใหม่ในพรรคการเมืองใหม่ อันหนึ่งนะครับพ่อก็ไม่ได้บอก แต่ว่าต่อมาก็เห็นแล้ว ความทะนงตัวเองหลงตัวเอง ดีแต่พูดแต่ไม่ทำ วิจารณ์คนอื่นเก่งแต่ไม่ทำ มีข้อเสนอมากมายแต่ไม่ทำอันนี้ก็ไร้ประโยชน์ นี่เป็นจุดด้อยนะครับ เราต้องอย่าให้ใครตำหนิเราได้ ฉะนั้น เราก็ต้องเรียนรู้นะครับฉะนั้นบทเรียนในชีวิตของเราเรื่องราวที่เปาโลเตือนทิโมธีก็คือ อย่าปล่อยให้ความหนุ่มแน่นของเราความกระชุ่มกระชวยนั้น เป็นข้ออ้างของการทำงาน แบบไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิผลอันนี้แหละครับน่าเสียดาย นะครับ เรามีคนเก่งเยอะในสังคม แต่ขณะเดียวกันสังคมของเราต้องการคนดีมากกว่า ฉะนั้นทั้งเก่งทั้งดีจึงจำเป็นนะครับ และอย่าปล่อยให้ ความไม่ดีพอหรือการขาดความสามารถเป็นข้ออ้าง ที่จะไม่รับใช้ พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นปัจจุบันนะครับหลายคนก็เวลาบอกว่ามารับใช้ศาสนาจักรไหม มาเจริญชีวิตเพื่อ วัดของเราไหมเพื่อสังคมไหม น่าเสียดายที่คนหนุ่มสาวในวันนี้หลายคนนะครับ ปฏิเสธ ก็บอกว่าไม่มีเวลา ไม่มีความสามารถอะไรต่างๆนานา อันนี้ระวังนะครับพระพรที่เรามีอยู่เราได้รับมาเปล่าๆเราอย่าให้ถูก เอาคืนไปพระเจ้าจะเอาคืนไป นะครับเรื่องนี้ เราต้องไต่ตองด้วยกันนะครับ ฉะนั้น อย่าให้ พระพรต่างๆที่มาอยู่ในตัวเราที่พระเจ้าประทานให้ ต้องสูญหายไปนะครับ วันนี้ในพระวรสารที่ลูกาบทที่7นะครับ ได้เล่าเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียว ที่ฟาริสีคนหนึ่งเป็นคนร่ำรวยมั่งคั่ง นะครับจัดงานเลี้ยงเขาคงได้ยินชื่อเสียงเรื่องราวของพระเยซูเจ้าเยอะแยะ ก็อยากจะ เชิญพระองค์ไปทานข้าว อันนี้พระเยซูเจ้าก็เป็น ผู้ที่เข้าถึงคนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม งั้นเขาก็ เชิญพระองค์ไปพระองค์ก็ไป ในขณะที่ไปเนี่ยตามธรรมเนียมดั้งเดิมของชาวยิวเราก็รู้อยู่แล้วเจ้าภาพนั้น จะต้องให้เกียรติแขกที่มา โดยการล้างเท้าให้ โดยการที่สวมกอดอะไรต่างๆนี่เป็นธรรมเนียมก็แล้วกันไม่ได้เป็นแก่นสารสำคัญแต่เป็นธรรมเนียมที่น่าสังเกต แต่ในช่วงนั้นเนี่ย ซีมอนที่เป็นคนร่ำรวยเนี่ย เขาไม่ ได้ทำในสิ่งนี้ไม่ได้ต้อนรับพระองค์โดยการที่ล้างเท้าให้พระองค์อย่างไรก็ตามนะครับในระหว่างที่เข้าไปในบ้าน ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเรียกว่าผู้หญิงคนบาปซึ่งเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่หลายคนก็บอกชื่อมารีชื่ออะไรก็ชื่ออะไรก็แล้วแต่ แต่ผู้หญิงคนนี้ใครๆก็รู้จักว่าเป็นคนบาป เขาคงจะรู้ว่าพระเยซูเจ้ามาบ้านนี้แหละ ก็เลยเรียกว่าใช้แรงทั้งหมดที่ตัวเองมี ไม่อายใครทั้งสิ้นแม้ว่าเป็นผู้ที่ถูกรังเกียจ แล้วก็ได้เอาน้ำหอมราคาแพงที่สุดที่ตัวเองหาได้ที่ตัวเองมีแหละ อาจจะเจริญชีวิตเขาเป็นคนบาปนั่นอาจจะเป็นเจริญชีวิตอาชีพที่ไม่ถูกเช่นเป็นโสเภณีหรือเป็นอะไรผมพ่อ ไม่ตัดสินเขา แต่ว่าเขาก็อะไรที่ดีที่สุดเนี่ย ก็จะไปให้เขาก็เลยวิ่งเข้าไปหาพระเยซูทุกคนตะลึงนะครับในงานเลี้ยงตะลึงโดยเฉพาะพวกเศรษฐีพวกฟาริสีเขาก็เลยคิดในใจว่าโอ้ ถ้าพระเยซูคนนี้นะ เป็นพระเมสสิยาเป็นบุตรพระเจ้า เป็นประกาศกที่จริงที่แท้จริงเนี่ย พระองค์ก็ต้องรู้แหละ ว่าผู้หญิงคนนี้น่ารังเกียจขนาดไหน แต่ก็ปล่อยให้ แล้วพระองค์จึงเริ่มบอกให้ฟัง ถึงบางขนาดศิษย์ของพระองค์ที่ไปงานเลี้ยงด้วยก็ยังตกใจบอกเอ๊ะทำไมพระองค์ปล่อยให้ผู้หญิงทำแบบนี้ พระองค์จึงพูดง่ายๆเลยว่า คนที่ เรียกว่า รัก มาก ก็สละมาก แล้วพระองค์ก็เห็นแหละผู้หญิงคนนี้ร้องไห้เพราะความเสียใจในความบาปของตัวเอง และกลับใจ และใช้น้ำตานั้นเปรียบเสมือนเป็นน้ำล้างเท้าใช้น้ำหอมชโลมเท้าใช้ผมสี ที่บนศีรษะของตัวเองน่ะ เช็ดพระบาทของพระเยซูทุกคนตะลึงนะครับถ้าเป็นเราเห็นเหตุการณ์นี้นี่คืออะไร พระเยซูเจ้าจึงพูดสั้นๆว่า บาปของลูกได้รับการอภัยแล้วทุกคนตกใจว่าคนนี้เป็นใคร ยกบาปได้ นะครับนั้นพระองค์จึงอธิบายให้สาธารณชนฟังว่า คนที่เขารักมาก ก็จะสัมผัสด้วยความรัก นะครับ ฉะนั้นพระเจ้าพร้อมให้อภัยในทุกกรณีนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราววันนี้ไปอ่านดูนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอะไรแล้วตัวเราเองนั้นก็รู้สึก ไตร่ตรองดูแล้วเรามีความ สบายอกสบายใจมากทีเดียว เพราะว่าถ้าเรายิ่งยอมรับ ว่าเราเป็นคนบาปเท่าไหร่ยังมีคนอีกมากมายทีเดียวนะครับ ที่ต้องการความเมตตา เราเองก็ต้องเรียนรู้ความเมตตาจากพระเจ้าเช่นเดียวกัน ในบูชาขอบคุณในวันนี้นะครับพ่อถวายบูชาขอบพระคุณด้วยจุดประสงค์หลายอย่างทีเดียวแต่ประการแรกนั้น พ่ออยากจะถวายบูชานี้ สำหรับเพื่อนสนิทมากของพ่อคนหนึ่ง ที่เป็นอาร์คบิชอปชาวแทนซาเนียนเพราะเราเรียนด้วยกัน ที่เป็นสมณทูตนะครับท่านเป็นสมณทูตที่ประเทศนิวซีแลนด์ และท่านก็มรณภาพในวันนี้ด้วยสโตรกนะครับ อาร์คบิชอปโนวาตุส รูกัมวา ชื่อรูกัมวานะครับนามสกุลชื่อโนวาตุสนั้นเป็น classmate เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่เป็นนักศึกษาทางการทูตและทำงานการทูตด้วยกันกับพ่อมาหลายปีนะครับ แต่ท่านก็จากไปด้วยอายุเพียง 67 นะครับ ก็น่าเสียดายเป็นสมณทูตสุดท้ายที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ก็ไม่เป็นไรพ่อขอถวายบูชานี้ให้เพื่อนของพ่อนี้ได้ไปอยู่ในอ้อมพระหัตถ์ของพระบิดาด้วยความเมตตานะครับ ในขณะเดียวกันวันนี้พ่อขอถวายบูชาขอบคุณสำหรับคนเจ็บคนป่วยทุกคนนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ หรือโดยเฉพาะผู้สูงวัย ผู้ที่กำลังห่อเหี่ยวใจหดหู่ใจสับสนในชีวิต ก็ขอให้ได้รับพละกำลังกลับคืนมานะครับ พ่อภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้วันที่ 18 กันยายนนะครับ และผู้ที่เกิดเดือนกันยายนทุกคนโดยเฉพาะวันนี้ภาวนาเป็นพิเศษสำหรับคุณมนนะครับ ที่เป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาจิตอารีที่จะเป็นผู้ที่บริหารของเรียกว่าหน่วยงานที่เรียกว่า United in Love นะครับ ก็คือมีเมตตาจิตต่อศาสนิกทุกศาสนา วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรให้เจริญชีวิตในฐานะที่เป็นฆราวาสที่ประกาศข่าวดีของพระเจ้า และนอกนั้นไม่ลืมที่จะภาวนาสำหรับทุกท่านที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ ขอให้มีกำลังกายกำลังใจในการที่จะประกาศข่าวดีตามหน้าที่ของเราตามแบบที่ทิโมธีนะครับได้รับจดหมายได้รับคำสอนจากเปาโลนะครับ ขอพระเจ้าประทานพรอาเมน